ไอเทมที่จะมาช่วยแก้ปัญหาในการที่เราไม่ได้ IV 100สักที ติด IV 96 ติด IV 98 ติด IV 93 กันอยู่นั่นน่ะ อีกนิดเดียวมันจะ100แล้วแต่เกมมันไม่ยอมให้อ่ะ ไม่เป็นไรเพราะว่าล่าสุดอัปเดตของเกมโปเกมอนโกเนี่ย จะมีไอเทมใหม่ก็คือฝาทอง ซึ่งสามารถใช้กับโปเกมอนของเราเพื่อที่จะได้รับการฝึกขั้นสุดยอดได้ ในช่วงระยะเวลาของกิจกรรมโบราณหวนคืน ตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 27 มิถุนายนนี้ เอาง่ายๆก็คือในกิจกรรมโบราณหวนคืนนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับเตรียมตัวก่อนจะเข้าโปเกมอนโกเฟสปี 2025 โดยที่ตลอดทั้งสัปดาห์ก่อนโกเฟสเนี่ยก็จะมีเรจิมาให้ตีทุกเวอร์ชั่นเลย เรจิล็อก เรจิไอ เรจิสตีล เรจิกิกัส เรจิดาโก้ เรจิเอเลคิมาหมดทุกเรจิอ่ะ ซึ่งใครที่อยากมาเก็บเรจิในช่วงเวลานี้เนี่ยก็แนะนำว่าอย่าพลาดเลยนะผมส่วนตัวผมก็คงจะไม่ค่อยอยากเก็บเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าภายในวันนี้เนี่ยมาพูดถึงในเรื่องของฝาทองกันดีกว่า ไอเทมใหม่ที่จะทำให้เราเทรนเนอร์ที่พยายามหา IV 100ของโปเกมอนมาแล้วหลายตัว ไม่ว่าจะเป็นตัวโปรดของหลายๆคนนอเรควาซ่าคิวเลมเนคอสมาโปเกมอนในตำนานทั้งหลายแหละที่เราตีกันมามากมายมากกว่า100ตัวเนี่ย แล้วมันไม่ได้ IV 100สักทีเนี่ย ไอเทมตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราได้พบเจอกับ IV 100ในฝันใน ID ของเราได้สักที โดยที่ไอเทมฝาทองตัวนี้นะครับเราสามารถรับได้เมื่อทำ pass ของโกดิลัสโบราณหวนคืนเสร็จสิ้นลงไปแล้ว เราก็จะได้ตัวฝาทองนี้มานะครับ โดยที่บัตร pass โกดิลัสในตัวนี้เนี่ยก็จะเปิดขายตั้งแต่วันที่ 23 จนถึงวันที่ 29 มิถุนายนนี้ โดยที่ไอเทมตัวนี้เนี่ยมีอายุการใช้งานเหมือนกันนะ ก็คือเทรนเนอร์ทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องใช้ก่อนภายในวันที่ 6 กรกฎาคมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำก่อนเลยว่าก่อนที่เราจะเลือกซื้อ pass Deluxe ตัวนี้เนี่ยเพื่อที่จะรับฝาทองตัวนี้เป็นหลักอะนะ ก็เลือกโปเกมอนใน ID ของเราให้เรียบร้อยก่อนเลยว่าเราอยากดันโปเกมอนตัวไหนใน ID ของเราเนี่ยให้เป็น IV 100ซึ่งก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับผมว่าจะเอาไปใช้ตัวไหน แต่ถ้าเป็นส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมก็น่าจะใช้กับพวกโปเกมอนในตำนาน shiny หรือว่าโปเกมอนมายาเก่งๆนะผมถ้าจากใจผมเลือกตอนนี้เนี่ยใน ID ของผมผมก็คงจะเป็นซีการ์ดนะเพราะว่าซีการ์ดของผมอะ IV อยู่ที่ 91%แล้วอีกนิดนึงเนี่ยมันจะถึง IV 100อยู่แล้วไงขาดแบบแต่ละช่องมันขาดไม่เยอะมากไงก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาใช้กับซีการ์ดนะโดยที่ถึงแม้ฝาทองตัวนี้มันจะมีอายุการใช้งานเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้งานมันไปแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงว่ามันจะมีระยะเวลาการฝึกเนี่ยที่น้อยขนาดนั้นนะผมในการที่เราจะฝึกโปเกมอนตัวนั้นให้ IV 100ได้เพราะระยะเวลาของการฝึกขั้นสุดยอดเนี่ยมีระยะเวลาให้ถึง 1 ปีเต็มๆเลยนะ หมายถึงว่ามีเวลาให้ 365 วันตั้งแต่ในวันที่เราเริ่มใช้เลย โดยที่ไอเทมตัวนี้เนี่ยปัจจุบันก็จะมีข้อมูลออกมาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ โดยที่ไอเทมฝาทองจะเป็นไอเทมที่สามารถใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เพื่อเริ่มการ Hyper Training หรือการฝึกขั้นสุดยอดกับโปเกมอนตัวใดตัวหนึ่งที่เราเลือก โดยที่โปเกมอนตัวนั้นจำเป็นที่จะต้องเป็นคู่หูในระดับของ Good Buddy ขึ้นไป ซึ่งก็คือเป็นคู่หูในระดับที่มีหัวใจแค่ดวงเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็สามารถทำได้ง่าย ๆ เลย เพราะว่ามันแค่ต้องการหัวใจแค่ดวงเดียวอะ่ะ โดยที่รายละเอียดในการฝึกโปเกมอนตัวนั้นเนี่ยในแต่ละค่าก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าในค่า IV ของโปเกมอนแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด 3 ค่าใช่ไหมครับผม เป็นค่าพลังโจมตี ค่าพลังป้องกัน แล้วก็ค่าพลัง HP โดยที่การฝึกในการเพิ่มค่าพลังการโจมตีเนี่ยนะครับก็คือการนำคู่หูของเราเนี่ยไปทำการ battle ตามเงื่อนไขที่มันกำหนดขึ้นมาเลย ส่วนการฝึกเพื่อเพิ่มค่าพลังการป้องกันเนี่ยนะครับจะเป็นการฝึกโดยเสริมสร้างความผูกพันกับเทรนเนอร์อย่างเช่นการเล่นด้วยกันหรือแม้แต่การจับโปเกมอนไปด้วยกัน ในส่วนของการฝึกค่าสุดท้ายก็คือการฝึกเพื่อเพิ่มค่า HP นั่นก็คือการนำคู่หูของเราเนี่ยออกไปสำรวจ อย่างเช่นการหมุนเสาของโปเกสต็อปหรือตามป้ายยิมนั่นเองครับโอเคสำหรับอัปเดตของไอเทมใหม่ของตัวฝาทองเนี่ยก็จะประมาณนี้นะผมซึ่งเป็นไอเทมที่ผมรอคอยมันมากเพราะว่าใน ID ของผมอะมีโปเกมอนในตำนานแล้วก็โปเกมอนหลายตัวมากที่ผมรู้สึกว่าอยากปั้นให้มันได้ IV 100สักทีนะเว้ยเพราะผมเชื่อว่าน่าจะมีเพื่อนๆเทรนเนอร์หลายคนอะที่มีความรู้สึกเหมือนผมว่าแบบไอ้เชี่ยตีแบบเป็นร้อยเป็น200เป็น300ตัวให้ IV 100กูมาเหอะหนามันไม่ยอมให้มันสักทีอะคือพูดจริงๆนะไอเทมตัวใหม่นี้เนี่ยมันน่าสนใจกว่าไอการตีเลจิทั้งสัปดาห์นี้อีกอะและเพื่อนๆพี่ๆเทรนเนอร์ทุกคนเนี่ยคิดยังไงกับไอเทมตัวใหม่นี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอตัวนี้ได้นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ยผมต้องขอพูดว่าสวัสดีครับ อีกแค่สัปดาห์เดียวจะ Go Fest แล้วว่าทุกคนตื่นเต้นเหมือนกันไหมใครที่เจอผมไปเล่นที่สยามพารากอนในวันที่ 28 นี้เนี่ยก็ทักทายกันได้นะครับ